สวัสดีครับพบกับช่องรีวิวแมปครับเลยนะฮะไว้แก้เหงา วันนี้เราจะมา เล่นแบบที่เล่นอาวุธระยะประชิดนะคะวันนี้มีแขกรับเชิญนะ มีอยู่3คนนะ เริ่มจากคนซ้ายสุดเลยชื่ออะไรครับ
ชื่อบอลครับอายุ14ครับ
สวัสดีครับชื่อเต้นะครับอายุ13 14
อ๋อสวัสดีครับผมชื่อกล้องครับ
อายุ ไอ้ก้องอายุ
อายุ16ครับพี่
โอเค ไอ้กล้องดีเลว ไอ้กล้องดีเลว
กำลังประมวลผลอยู่ กำลังประมวลผลอยู่
วันนี้เราจะมาเล่นคาร์แลนกันนะคะวันนี้เดี๋ยวจะพากันไปเล่นนั่นเองใช่ เดี๋ยวไปเล่นกันเลย ไปเล่นกันเลยโหลดแมปไว้ด้วย เองว้าวว้าว
อืม ว้าวน่าสนุก
อะไรกูเป็นปีศาจกับไอ้เต้
อ้าว
ไอ้พวกปีศาจ
ครับ อันนี้ ผมโสดนะครับสนใจจีบได้
มากูจะฆ่าไอ้นักล่าทั้งหมดเลยดำ เฮ้ยจัดการเดี๋ยวพี่ไปจัดการไอ้บอลเอง
มา จะสู้
สวัสดีครับ
พลังสายฟ้าฟาดได้ไหม
ตอนนี้ผมก็ได้
เจอกู
เจอกู
ครับ เจอไก่นะครับวิ่งไล่เพื่อนผมจังหวะนี้มีไก่ตัวนึงวิ่งมาผม
เอ้า
มันก็เดิน
เรียบร้อย
เฮ้ยดาบเทวดา
เฮ้ยเฮ้ยดาบเทวดา
มา
ลุม
ฆ่ามา
ลุมอุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ย
ใช้ อุ้ยอุ้ยนี่อะไรอ่ะอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยแปลงร่างแปลงร่างเฮ้ยเฮ้ยไอเต้ลุมมันเต้เต้ลุมมัน
ไปแล้ว
นี่ไง
โอ้ยเหี้ย
ฮะ
ฮะ skill อะไรอะ
ทำไมไม่ตายวะ
เฮ้ยเฮ้ย warp ได้
เฮ้ยตายซะ
เลือด3,000อ่ะฟันตายไหม
ตายแล้ว
ไงใช้
เลือด 3,000 อ่ะ
ทำไมไม่ตาย
พลังวิเศษ
เลือด 3,000อ่ะ
ได้ โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอย่าดี
มาดิ
เฮ้ยเอ็นดี้
นี่ไงใช้พลังวิเศษ อ้ำ
เอ้ยมันหนีไอ้เต้หนังมันหน่อย
ผมใช้พลังวิเศษก่อนเลยหนึ่งใช้พลังวิเศษ
เออ
อ้ำกำลังจะตายพี่กำลังจะตายอุ้ย
ครับ
เอ้าเฮ้ย warp ได้ warp ได้
ใช้พลังวิเศษก่อนโอ้โห ตายแล้วพี่
เฮ้ย ปีศาจชนะ
นี่ตัวรับ damage เลยอ่ะ อะไร
ไอ้เต้โดนคนเดียวเลย
เยี่ยมมาก
มา เจอกูแน่บอล
อะไร damage อยู่คนเดียว
เจอกูแน่ไอ้บอล
ถ้าแมน
นี่จะโดนเลย
อะไรวะเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ย
นี่เฮ้ย
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
ของวิเศษ
เฮ้ยเฮ้ย
เพิ่มพลัง อะไรอะเอ้ยอะไรอะ
เฮ้ย
วงจักร
แก ตาย
ไงนี่ไง
เอ้ยลุม
ต้องตาย
พี่
ไอ้บอลลุมไอ้บอล
โดนอะไรนี่ละพลังวงจักรของผม
เออ
มาละ
เอ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเอาอีกแล้วเหรอ
เอ้ยอีกแล้วอ๋อเหลือคนสุดท้ายไงเหลือคนสุดท้ายไง
เฮ้ย น่ากลัว
เอ้าเฮ้ย
อุ้ย
warp ได้
อุ้ยอุ้ยก็โดนเหมือนกัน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 
ลุม เอ้ยกูตาย เต้ฆ่ามัน
ฆ่าเยอะเพื่อฆ่ามาเพื่อ
เต้ เต้ฆ่ามันเต้ เต้เต้มัน warp
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะไม่แรงจังอ่ะ อะไร
เต้ทำอะไรเต้ทำอะไรเต้
อะไรอ่ะไม่ลงไม่แรงจังอ่ะ เฮ้ย
โดนกูแน่
อืมก็มีเขาล่างแล้วเดี๋ยวเราตัดแม่งเลย
เออเอาเลยเอาเลยรอบตัดเลย อย่าไปกลัว
อุ้ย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 
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ
นี่ไง
ซอมบี้
ตามเลยลูกพ่อฆ่ามาลูก
อสูรเนาะ
ด
นักล่าต้องตายนักล่าสู้อสูรอย่างมันไม่ได้
มนุษย์
ชำระคุณเสร็จ
ำไอ้บอลมึง
นี่ไง
เอ้ย
นี่ไง
นี่ไง
นี่ไงนี่ไง
โอ้ยโอ้ยกูหนืดกูหนืด
เฮ้ยโดนแปดเผาเฮ้ยโดนเผาโดน
เอ้ยเอ้ยกูโดนเกย์กูโดนเกย์
นี่ไงนี่ไงพี่โดนพลังผมละ
อันนี้
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
หัว
ไอ้โคตรโกงเลยไอ้เหี้ยนักล่า
อ๋ออะไรเนี่ยอะไรวะเนี่ยว้า
โอ้ย
หัวนี่ อยู่บนลูก
เฮ้ยมัน
พี่ทั้งโดนพี่ทั้งโดนสายฟ้าทั้งโดนเนี่ย
skill อุ้ยเกิดใหม่
เออ ยังวะ
นี่กูเกิดใหม่
อะไรวะเนี่ย เอาเออมาจากไหนมาจากไหน
โดนกูโดนกู
นี่ไง นี่ไง นี่ไง
อ่า
จะรู้แล้ว
เอาอีกแล้ว
ได้
เอาอีกแล้ว
ไล่ฮีโร่
เว้ย
ตา
มันเหลือคนเดียวลุมลุมลุมมันได้เปรียบ
นี่ไงพี่โดน
ฆ่ามัน
ลุม
พลังผม
ฆ่ามัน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 
พี่จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว
คอแตก
อ๋อ จริงจริงจริง
ลุมเน้นลุม
พี่โดนพลังผมโดนพลังผม
เออเอา อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยอุลตร้าแมน
โอ้ยพี่
เออกระทืบมัน
โอ้ย โอ้ยกูก็จะตาย
เออเออเออ
เอ้ยเอ้ย
อย่า ใจเย็นพี่ชาย
เอ้ยมันมา
เออเออเอออ่า
เอ้ยพี่ศักดิ์เอ้ยพี่ศักดิ์กัน
มาดิ
มาดี
มาดิ
มานี่
สิ
นี่ โดนกูแน่บอลโดนกูแน่
นี่ไงโดนปีศาจดิโดนปีศาจ
แล้ว แผนเราคือเราต้องไปจัดการไอ้กล้องก่อนเข้าใจไหม
ใช่เราต้องแบบพลังผมมีประโยชน์
เออ
ดูอะไรอีกเนี่ย กูโดนแสงตะวันกลางวันอะไร
ไอ้ skill ของนักล่าไง
รถ โดน โดน
มึงเอาคนชื่อกล้องดีมากูทำไม
ไอ้กล้องเอาไอ้กล้องไอ้กล้อง
โดนต้องโดนต้องตาย ต้องตาย ตายแล้วตายแล้ว
ลุม ลุมลุม
พอแตกแล้วพอแตกแล้ว พี่เดี๋ยวผมปล่อยพลังพิเศษ
นี่เลเซอร์
โอ๊ยโอ๊ย
อ่ะดีดี
โอ้ยโดนไล่ดิโดน
เฮ้ยไอ้กล้องไอ้กล้องมึงยา มึงไม่ยอม
จริงจริงเพื่อน
เอาไอ้กล้องเอาไอ้กล้องเอาไอ้กล้อง
อย่านะอย่านะ อย่าผิดคนชีวิตเปลี่ยนนะครับอย่านะ
อะไรทำไมวิ่งเร็วจังอ่ะ
วิ่งเร็วยิ่งหายเลย
พี่เดิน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 
อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย
อะ อ้าวตายเหรอ
เอ้า
เอาตายเลยกล้องตายเลย
เฮ้ย
โอ้
เอาอีกแล้วกูเจอพลังนี้อีกแล้ว
เดี๋ยวเนี่ย
พี่บิ๊ก
ไอ้ยลุมลุมลุมไอ้บอล
เพื่อน
ลุมไอ้บอลลุมไอ้บอล ไอ้บอลมันจะไปไหนไอ้บอล
ไปกระทืบเลยเพื่อนไม่ต้องกลัวเพื่อนเลยเหลือเยอะอยู่เพื่อน เหลือตั้ง6,000 1,600อ่ะ
ปีศาจต้องชนะ
เลย
โดนเหมือนกันโดนเหมือนกันโดนเหมือนกัน
เฮ้ยเพื่อนลองใจเพื่อน เรียบร้อย
เอ๊ เน้นหมาหมู เน้นหมาหมู เออเราเน้นหมาหมู น่า
นี่ไงปีศาจเริ่มแข็งแกร่งละ
เน้น ใช่ไอ้เหี้ยเบียวแตกแล้วกู
เนี่ย
ตาย
ขำจน
ตายเลย
เฮีย
เหี้ย
ความเดียวเข้าสิงมันเลี้ยว
ตัวตายเลย ตายซะ
ที่ว่าไอ้เหี้ยขำจนปวดขี้
ตายหมด เอ้า
ออละเอ
หายไปไหนเนี่ย
ออละเอ
เดี๋ยวโดนโดน
โดนกูแน่
เอ้า
นี่ไงเดี๋ยวรอจังหวะก่อนรอจังหวะ
เชียบอลบอลมันหนึ่งหนึ่งกับก
ไปเผาไปูเผาไปเผา นี่ไง
โอ้ยโอ้ย นี่นี่นี่ มึงไปไหน
แล้ว
ไอ้เฮียบอล
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
จุกมาสเตอร์กูจุกมาสเตอร์
ไอ้เฮียบอลไอ้เฮียบอลอย่าดำนี่ไง
หมา
นี่ไง
เอาอีกแล้ว
เอาไอ้กล้องแทนเลย
เอาอีกแล้วกูเจออีกแล้วเนี่ย
เหลือมึงคนเดียวแล้วโดนกูแน่
นี่ไงพี่โดนมาลองเหมือนกัน
ลำ อ้าว ตัวกูหาย จะไป
ตัวพี่ไปไหนอ่ะ
มันโอ้ยมันล่องหน ไปไหน
โดนโดน
นี่
เอ้า
<laughs> ปีศาจ <laughs> นี่แหละเสียของฉัน <laughs> จบ
เฮีย ไม่ได้เบียวแต่เป็นหนึ่งเดียวกับปีศาจ
จบกันไปแล้วฮะ เล่นคราฟแลนด์ใครชอบก็ฝากกดติดตามและ
อย่าเล่นอีกอ่ะอย่าเล่นอีกอ่ะชอบชอบ
<laughs> กดติดตามและกดหัวใจกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย
มั่ว
<laughs>